สู้ชีวิตสุด ดาราสาวแซ่บคนนี้ฝ่าฝนลุยน้ำท่วมเพื่อไปหาไบร์ท วชิรวิชญ์ ต้องขอแสดงความยินดีกับไบร์ท วชิรวิชญ์ชีวอารี ที่ตอนนี้ขึ้นแท่น CEO ค่ายคลาว9 เอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมโพสต์แสดงความยินดีสนั่นโซเชียลด้วย นับได้ว่าโตขึ้นอีกขั้นปังขึ้นมากๆ ซึ่งมีคนบันเทิงมาร่วมงานเปิดตัวค่ายใหม่ของหนุ่มไบร์ทจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือ ติช่ากันติชาชุมมะ ดาราสาวแซ่บ ที่สู้ชีวิตมากๆ เพื่อไปร่วมงานแสดงความยินดีกับหนุ่มไบร์ท เธอได้แต่งตัวจัดเต็มทั้งสวยและแซ่บ ใส่เสื้อกันฝนโบกพี่วินฝ่าฝนฝ่าน้ำท่วมเพื่อไปงาน เธอได้โพสต์เผยนาทีไปหาหนุ่มไบร์ทลงสตอรี่อินสตาแกรม @แคนติจชัมมา ทั้งบอกว่าฝนไม่กลัวไปเจอผู้ชาย และบอกว่านึกว่ามาเที่ยวทะเลหญิงสู้ตายไปเจอผู้ชาย ต่อมาก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆได้โอบกอดกับหนุ่มไบร์ท โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วนับถือความสู้ชีวิตของสาวติช่าจริงๆจ้า